ขณะที่วันนี้นะคะพี่น้องประชาชนที่จังหวัดสงขลาค่ะจะได้มีโอกาสใช้นะคะแพขนานยนต์ลำใหม่ที่เพิ่งมีการเปิดใช้วันนี้เป็นวันแรกค่ะโดยสำหรับแพขนานยนต์ลำใหม่นี้นะคะชื่อว่าอบจ.สงขลาเฟอร์รี่ค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการทำพิธีเปิดนะคะเที่ยวปฐมฤกษ์แพขนานยนต์ที่ชื่อว่าอบจ.สงขลาเฟอร์รี่ค่ะโดยได้มีการนำพิธีปล่อยแพขนานยนต์ลำใหม่นี้นะคะที่ท่าเทียบแพขนานยนต์ท่าที่2ฝั่งเทศบาลนครสงขลาค่ะโดยมีทางด้านของนายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาไปเป็นประธานในการเปิดเที่ยวปฐมฤกษ์พร้อมด้วยหน่วยงานหลากหลายภาคส่วนนะคะซึ่งทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาระบุว่าปัจจุบันนี้ค่ะแพขนานยนต์ที่เปิดให้บริการทั้งหมด 5 ลำนะคะได้แก่อบจ. 1 อบจ. 2 อบจ. 9 อบจ. 10 และอบจ. 11 ค่ะยังไม่เพียงพอกับการให้บริการประชาชนที่ยังคงใช้บริการแพขนานยนต์เป็นจำนวนมากและต่อเนื่องในการข้ามฟากระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอสิงหนคร ประกอบกับแพขนานยนต์นะคะที่ต้องมีการซ่อมบำรุงประจำปีตามระเบียบสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสงขลาค่ะซึ่งแต่ละครั้งต้องใช้เวลาในการซ่อมประมาณ 3-4 เดือน ทำให้อบจ.สงขลานะคะจึงได้มีการจัดสร้างแพขนานยนต์ลำใหม่ที่ชื่อว่าอบจ.สงขลาเฟอร์รี่โดยได้ออกแบบให้มีขนาดกว้างขึ้นนะคะมีความกว้าง 12.75 เมตรยาวตลอดลำเรือเนี่ยนะคะลำแพขออภัยค่ะ 46 เมตรมีความลึกของตัวเรือ 2.5 เมตรเครื่องยนต์ขนาด 500 แรงม้าจำนวน 2 เครื่องสามารถบรรทุกรถยนต์ได้ 30 คันผู้โดยสารได้ 100 คนค่ะโดยมีการใช้เหล็กต่อเรือคุณภาพดีพร้อมปกป้องแผ่นเหล็กด้วยสีที่ทนทานนะคะน้ำทะเลที่มีความเค็มนอกจากนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยทั้งแพชูชีพชนิดพองลมพวงชูชีพเสื้อชูชีพสำหรับผู้โดยสารและอุปกรณ์ดับเพลิงตามมาตรฐานของกรมเจ้าท่าและก็ยังมีการจัดบริการห้องน้ำมาตรฐานนะคะเพื่อความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการอีกด้วยค่ะซึ่งทางนี้นะคะประชาชนที่ไปใช้บริการแพข้ามฟากของสิงหนครและก็ตัวเมืองสงขลาค่ะก็จะสามารถเริ่มใช้บริการแพลำใหม่นี้ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ